สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับเรานะคะร้านนิรันดร์คาร์โปรเจคนะคะ ประดับยนต์ขอนแก่นนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวนะคะ เป็นหุ้มเบาะตรงรุ่นค่ะของรีโวนะคะ ตัวนี้จะเป็นรีโว4ประตูค่ะ ลูกค้าเลือกเบอร์ สีนะคะ เป็นสีแดงสีไวน์แดงนะคะ นี่ ตัวนี้จะเป็นงานปักนะคะ เข้ารูปทุกจุดนะคะ งานเกรด A ค่ะ สวยๆเนียบๆนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นงานหุ้มเบาะนะคะ สวมทับเข้ากับเบาะเดิมนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีไวน์แดง เป็น VIP ไวน์แดงนะคะ สังเกตตะเข็บเขานะคะ เข้าทุกจุดเลยนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะมีหุ้มพวงมาลัยสีแดงด้วย เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันค่ะ ฝั่งหลังนะคะ นี่นะคะเป็นฝั่งหลังนะคะ4ประตูของรีโวนะคะ ลูกค้าสามารถสอบถามทางร้านได้นะคะ ว่า เรามีสต็อกสีไหนมั่งนะคะ งานเนียบๆเลยค่ะ ตัวนี้ ลูกค้าบอกว่าสีไม่แดงไม่มีแรงขับนะคะ เราก็จัดให้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นเท้าแขนนะคะ เป็นซิปแบบเท้าแขน ตัวนี้เป็นตะเข็บคู่นะคะ สีแดงนะคะ ตะเข็บทองนะคะ เป็นลาย VIP ค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ เรามีทุกรุ่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งกระบะแคปนะคะ หรือว่ากระบะ4ประตูรถ SUV นะคะ เรามีทั้งเกรด A แล้วก็เกรด B นะคะ สวยๆ เนียบๆ แน่นๆนะคะ ลูกค้าใช้อีกสักพักหนึ่งก็จะตึงกว่านี้นะคะ ดูชัดๆกันเลยนะคะ งานเก็บของเรานะคะ หากลูกค้าสนใจนะคะ สามารถทักเพจเรามาได้นะคะ เรามี3สาขานะคะ ที่ประตูน้ำ2สาขาและถนนหน้าเมืองอีก1สาขาค่ะ ด้านหลังนะคะ จะมีแถมตัวนี้ให้ด้วย แถมที่วางของนะคะนี่ ขอบคุณมากๆค่ะ